สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมาเก็บเห็ดในวันฝนตกนะคะ พี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ้นไปปล่อยๆเนาะค่ะมาเก็บเห็ดกันคือเก่าจ้า เข้าป่าเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมามีความสุขกับป่านะเก็บเห็ดนำกันกับต่อด้วยจ้าพี่น้องค่ะมาค่ะยกแรกแหกหมานนะคะพี่น้อง มาเก็บนำกันนะจ้ามื้อนี้กะสิตัดขาไปนำเนาะจ้ามื้อเนี่ยคลิปนี้ต่อสิพาทุกคนตัดขาถอนขึ้นมาตัดเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกเนาะจ้าจริงจริงๆนี่สิเล่าเอาแต่ว่าโตกะบ่เล่าเพราะว่ามื้อนี้ได้มื้อได้มื้อสิไปอ่า ขายเห็ดเนาะจ้าถ้ามื้อใดสิไปขายเห็ดโตบ่เล่านะคะพี่น้องต่อสิมาตัดแล้วก็ ตัดในป่าได้จักน้อยกับบ่เป็นหยังค่ะ ไปเก็บซ้ำอ่า ได้เวลาร้านเพิ่นเปิดนะคะ พี่น้องร้านเพิ่นเปิดบ่ายโมงเนาะจ้ะต่อก็สิเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าสิถึงเวลาเพิ่นเปิดร้าน ร้านเพิ่นเปิดบ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะ แต่ว่าต่อต้องอ่าเก็บไปนี่จากจากนี่ฮอดประมาณบ่ายโมงนี่แหละค่ะ ได้จักกี่ได้จักตาก็เอาต่อกะความหมายต่อต่อก็อยากได้สี่ตาเนาะค่ะมื้อนี้เนาะถ้าได้สี่ตะกร้าก็ perfect เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ากะบ่อยากให้เสียมื้อเสียเว็นเนาะค่ะ ส่วนสามีกะบ่ได้มานำเนาะจ้ะสามีเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านสวนนะคะ พี่น้องเบิ่งถอนขึ้นมาสิมันกะได้ขายาวเนาะค่ะมื้อนี้อิ่มๆเต็มๆน้ำเนาะค่ะก็สิค่อยเก็บไปอยู่ข้างทางนี่ล่ะค่ะก็บ่ไปไกลถนนดอกเนาะเพราะว่าเอ่อเก็บถ่ารอเวลาร้านเปิดอืมคันเอามือคีบบ่ได้ดิค่ะเพราะว่าตอนนี้เห็ดมันกรอบมาก จับแน่อันขามันก็แตกไหมค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ พี่น้อง ตกทุกวันเลยบ่ตกเช้าก็ตกแลงบ่ตกแลงก็ตกค่ำนะคะถ้าได้เข้าป่ามันก็มีความสุขพี่น้อง ตอนแรกอ่ะบ่ได้ดอกค่ะบ่บ่บ่เข้าป่าบ่ได้เพราะว่ามื้อนี้อากาศบ่หนาวนะคะ อากาศสิบสององศา ร้อนดูค่ะ ร้อนสิบสององศานี่สุดยอดเลยค่ะ เทคนิคใหม่ดินะคะพี่น้องผูกอัน ผูกไม้เคียวซี่ใส่อันนั้น ใส่กับหูตะกร้าเลยแบบเนี้ยผูกย่างดีเลยจ้ะ เพราะว่ายกคันสิตัดขาเห็ด ยกตะกร้าไปนำที่กสิได้จังสี่บ่ต้องหาเสียบให้ยากนะคะพี่น้อง ผูกใส่เลย แต่มันสิได้อยู่มุมเดียวค่ะได้มุมอยู่ถึงดอกเห็ดอย่างเดียวบ่ได้เห็นขาแต่ถ้าเป็นเนินสูงจังสี่ได้อยู่ค่ะพี่น้องเอาตะกร้าตั้งไว้ทางต่ำ ก็โอเคอยู่สะดวกสบายในการเก็บเห็ดของต่อถ้าเห็ดแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าถ้าเวลาหยุมจังเอาจังบ่ได้ใส่ไม้เนาะค่ะพี่น้องถ้าจังสิต้องใส่ไม้ มันนี่ <laughs> เอาผูกใส่หูกระตาเลยค่ะมันจังบ่ลืมกะสั้นมันมันลืมแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ โอ้ยเฒ่ามาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง ลืมอีหลีดิค่ะพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น ลืมอันนั้นแล้วก็ลืมอันนี้ ลางเทื่อก็ลืมกุญแจรถหาว่าสั่น ก็จะออกบ้านได้นี่หากุญแจรถ คิดเบิ่งอันต่อได้เอา จี พี เอส ใส่ติดไว้กุญแจรถนะพี่น้องลูกชายซื้อลูกชายจัดการให้ เวลา <laughs> เวลาหากุญแจรถบ่เห็นอันนั้น กดอันในนั่น จี พี เอส หาในโทรศัพท์ โอ้ยเป็นไห้ มันเป็นไห้อีหลี เฒ่ามาแล้วบ่ว่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นละเอาคืนไปเบิดความจำก็ได้ เมื่อวานนี้ตัวก็มาเอาอยู่นี่ละจ้ะได้สามตะกร้า เอาอยู่เบื้องนี่เบื้องเดียวนี่แหละนี่มันเลยเหลือจากวานนี่ตัวก็เลยมาอีก ได้สามตะกร้าเมื่อวานนี่หยุมเอาเนาะค่ะ หยุมหยุม ได้จักตะกร้าแล้วก็สิเทไว้นี่ละค่ะคันได้จักเต็มกับตะกร้าแล้วก็สิ เทไว้ กันยังสิได้เข้าไปข้างในอีกจักหน่อย ว่าในกับโบไก่ดอกค่ะโบไก่ถนนดอก ต้องหาเลือกเก็บป้าที่มันโล่งๆนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตกเนาะจ้ะ ช่วงนี้เขาป้าถือบ่ได้เด้เพราะว่ามันมันมืดแล้วค่ะ เก็บยากจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า มันอยู่ใต้หญ้าพุ่นมันเป็นเส้นเป็นสายไปทางพุ่น ทั้งเปียกทั้งอยู่ใต้หญ้าเนาะค่ะ บางจุดก็สวยงาม แต่จุดนี้ก็สิเอายากจักหน่อยเนาะจ้ะ ลมมาแล้วค่ะพี่น้องบัดเนี่ย บ่แม่นแต่ฝน <laughs> มีลมนำ แต่เพิ่นว่าตอนตอนเที่ยงอัน ฝนสิเซาตกอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องฝนสิเซาตกเป็นเมฆซื่อๆ ฟังเสียงลมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต่อสิบ่เว้าหลายมาเนี่ย เพราะว่าต้องใช้ความเงียบฟังเสียงลมฟังเสียงต้นไม้เนาะค่ะ ลมเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สงสัยต้อสิได้กลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกมันคือบ่บอกว่าลม คือมีลมเนาะมันเนี่ย มันจะมันอยู่ใต้หญ้า งามงามละพี่น้อง เอ้า จ้ะ รีบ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  หนาวออกจักน้อยก็เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ยลม ฟังเสียงลมพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะอยู่ใต้หญ้าใต้ต้นบลูเบอรี่ ใหญ่ๆอวบๆพี่น้องจกเอามวนขนาดเลย ใบสนก็สิเป็นเกสรให้เขาตลอดแหละค่ะเพราะว่าดอกเขาบานแล้วเนาะ ดอกบานแล้วก็ต้องมีเกสรนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นตะสีไผ่สลัดโตนะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่จ้ะ จะสิเอามุมใดก่อน มุมใดก็เอาละเนาะ ขอให้มันได้เต็มกับตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ คนเรามันต้องมีเป้าหมาย แต่บ่มีเป้าหมาย บ่มีเป้าหมายมันก็บ่มี อีหยังกับชีวิตนะคะพี่น้อง ถึงหามือซาวทางอื่นเด้อตั้งกล้องไว้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ามือซาวหม่องอื่นดูจ้า ดูไปก่อน เพราะว่ามันเต็มไปหมดเลย มันก็จะเก็บยากจักหน่อยเนาะค่ะคุณอามันเปียกเนาะค่ะ ต้องได้เรียกจักหน่อยเรียกกันถุงเงี้ยออก เรียกใบสนออกค่ะใบสนมันติดไม้ติดมือเฮา เสียมันติด เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะไป มันลมถึงฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะฟ้ามืดค่ะกลับบ้านค่ะบ๊ายบาย